บทที่ 49 จัดการฝังพ่อตา หลังจากกินข้าวตอนเที่ยง เซี่ยวฉางควนก็ไปเปลี่ยนชุดเรียบร้อย พร้อมทั้งพูดเร่งเย่เฉิน เย่เฉิน รีบเตรียมตัวขับรถใหม่พาพ่อไปที่ถนนโบราณหน่อย มีร้านแจกันเปิดใหม่เป็นราชวงศ์ถัง พ่ออยากไปดูสักหน่อย เย่เฉินอดไม่ได้จึงพูดขึ้น คุณพ่อ ตอนนี้ท่านกลับมาเล่นของโบราณอีกแล้วเหรอ ครอบครัวเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะ พ่อจะซื้อของเก่ามันฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่า เซี่ยวฉางควนไม่ได้หาเงินเก่งอะไร แต่ใฝ่ฝันอยากมีเงินมาก พอไม่มีอะไรทำก็ชอบไปซื้อของที่ถนนโบราณ แล้วก็ชอบฝันลมๆแล้งๆ แต่ว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ถูกคนอื่นเล่นหนักมาก ก่อนหน้านี้ถึงได้หยุดเล่น คิดไม่ถึงว่าตอนนี้ไม่เพียงแต่ไม่ยอมหยุดแต่กลับยิ่งเป็นหนักกว่าเดิม เซี่ยวฉางควนเห็นว่าเย่เฉินกล้าพูดขนาดนี้ เขาจึงพูดเสียงแข็ง แกอย่าพูดมาก รีบไปส่งฉันเดี๋ยวนี้ เย่เฉินหมดความอดทน แต่ก็ไม่สามารถขัดได้ จึงทำได้แค่ขับรถไปส่งเขาที่ถนนโบราณ จิ้นหลิงเป็นเมืองเก่าแก่อยู่ข้างนอกถนนโบราณ พอมีชื่อเสียงในประเทศอยู่บ้าง เป็นแหล่งรวมของของเก่าแต่ละพื้นที่รวมถึงพวกลูกค้าที่ชอบซื้อของพวกนี้ นักท่องเที่ยวก็พอมีอยู่บ้าง ใช้เงินก้อนใหญ่ทำให้ถนนโบราณฟื้นฟูขึ้นมา และก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อีกที่หนึ่งเลย พอมาถึงถนนโบราณ เซี่ยวฉางควนก็เดินเข้าไปในร้านอย่างคุ้นชิน แล้วหันไปบอกพนักงานต้อนรับว่ามีนัด เขาพลันพาเดินเข้าไปในห้องรับแขกเพื่อดูสินค้าทันที เย่เฉินที่กำลังจะเดินเข้าไป เซี่ยวฉางควนพลันหันมาบอกว่า แกไม่ต้องตามเข้าไป เข้าไปแกก็ดูไม่เป็น รอด้านนอกนี่แหละ เย่เฉินพยักหน้ารับ เข้าใจแล้วครับ เซี่ยวฉางควนกุมมือตัวเอง แล้วตามพนักงานเข้าไปด้านในห้องรับแขก เย่เฉินก็นั่งรออยู่ด้านนอก ผ่านไป10กว่านาที เย่เฉินก็พลันได้ยินเสียงดังออกมาจากในห้องรับแขก หลังจากนั้นเย่เฉินก็เห็นเซี่ยวฉางควนเดินออกมาด้วยสีหน้าไม่สู้ดี แล้วเอาแต่พูดว่า ตายแน่ ตายแน่ แบบนี้ตายแน่ๆ เย่เฉินจึงรีบเดินเข้าไปหา แล้วหันไปมองเห็นด้านหลังของเขา ก็เห็นเพียงเศษที่แตกออกเป็นสองส่วน และที่พื้นยังมีเศษเล็กตกอยู่ไม่น้อย ดูจากเศษพวกนี้แล้วก็ไม่พอจะดูออกว่าถูกทำให้แตก และน่าจะเป็นขวดพอเลนชวีหูของราชวงศ์ถัง สมัยก่อนตอนที่เขาเป็นเด็กอยู่ตระกูลเย่ เขาก็เคยเห็นผ่านตามาหลายครั้ง มองแวบเดียวก็รู้ว่าขวดนี้เป็นของโบราณ มีขายในตลาดราคาราวๆ 2-3 แสนหยวน ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ดูแล้วพ่อตาก็คงซวยแล้ว แขกภายในห้องมีคนหนึ่งเป็นวัยกลางคน มีสีหน้าไม่ค่อยดีพลางพูดขึ้น คุณท่านเซี่ยว ขวดใบนี้ของพวกเราต้องใช้เงิน500,000กว่าหยวนซื้อมาเลยนะ ตอนนี้ท่านทำมันแตกแล้วต้องชดใช้ค่าเสียหายมา คนคนนี้คือโจ้วเหลียงเหวินผู้จัดการร้านจี้ฉิงถัง เชี่ยวฉางควรมาลากเย่เฉินแล้วพยายามพูดเสียงกลบเกลื่อน คนนี้เป็นลูกเขยที่น่ารักของฉัน แกรู้ว่าเขามีเงินมากมายแค่ไหนไหม อย่าว่าแต่500,000หยวนเลยขนาด5 ล้านหยวนเขายังจ่ายได้เลย เรื่องชดใช้ค่าเสียหายให้พวกแกคุยกันเอาเอง ฉันมีธุระต้องขอตัวก่อน พูดเสร็จเขาก็ผลักเย่เฉินให้เข้าไปทันที แต่ตัวเองกลับหนีเอาตัวรอด เย่เฉินทำหน้างง พ่อตาคนนี้ก็หน้าไม่อายจริงๆ เป็นการบอกชัดเจนเลยว่าเป็นการลากเขามาซวยด้วย โจ้เหลียงเหวินหันมามองเย่เฉินพร้อมกับพูดเสียงแข็ง คุณชายท่านนี้ทั้งหมด530,000หยวน คุณต้องการรูดบัตรหรือโอน เย่เฉินเอามือประสานกัน ผมไม่มีเงิน ไม่ใช่ว่าเขาจ่ายไม่ได้ เพียงแต่อยากให้พ่อตาได้รับบทเรียนบ้าง ต่อไปจะได้ไม่ต้องบอกตัวเองพามาที่นี่บ่อยๆ ไม่มีเงินเหรอ โจ้เหลียงเวินกัดฟันพูด พังของในร้านของฉันแล้ว แกคิดว่าจะบอกแค่ไม่มีเงินแล้วจะรอดไปไหนเหรอ เย่เฉินทนไม่ไหวจึงพูดขึ้น ฉันไม่ได้จะหนี แต่ฉันก็ไม่มีเงินจริงๆ อีกอย่างขวดนี้ฉันก็ไม่ได้เป็นคนทำแตก ทำไมฉันต้องเป็นคนชดใช้ด้วย โจ้เหลียงเวินโมโหอย่างมากแล้วพูดขึ้น แล้วเขาไม่ใช่พ่อตาแกเหรอ เย่เฉินพยักหน้า คุณพูดเองนี่ว่าเป็นพ่อตาผมไม่ใช่เหรอ ใครทำแตกก็ให้คนนั้นรับผิดชอบสิ นี่เป็นการใส่ร้ายแล้วโยนความผิดนะ คนอื่นไม่ผิดนะ คุณไม่เคยได้ยินหรือ โจ้เหลียงเหวินโมโหหนักมาก แต่พอฟังเขาพูดก็มีเหตุผล ถ้าหากว่าเขาไม่ส่งเรื่องให้เขามาจ่ายค่าชดใช้ให้ละก็ ถ้าคนอื่นรู้เข้า ร้านเขาต้องโดนถล่มแน่ๆ ดังนั้นเขาเลยรีบหันไปซุบซิบคนที่อยู่ข้างๆ พวกแกรีบไปจับตาคนนั้นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เย่เฉินมองพวกเขาที่รีบวิ่งออกไปก็ขำอยู่คนเดียว ที่จริงเขาสามารถจะชดใช้จ่ายให้ได้ แต่ถ้าทำแบบนั้นต่อไป มันก็ไม่ใช่ยิ่งทำให้พ่อตาผู้ตะกะคนนี้ได้ใจแล้วเอาเปรียบเขาแบบนี้ต่อไปหรือ ในเมื่อเป็นแบบนี้ไม่สู้ให้เขาได้ลิ้มรสความทรมานก่อน ไม่อย่างนั้นต่อไปถ้าเจอเรื่องราวแบบนี้อีก เขายังจะกล้าเอาเปรียบตัวเองอีก คนของร้านจี้ชิงถังออกไปเพื่อจับตัวพ่อตาของเขา เย่เฉินที่ไม่มีอะไรทำจึงหันไปมองเศษขวดที่แตกออกเป็นสองส่วนที่พื้น ขวดใบนี้สูงประมาณครึ่งเมตร ตอนนี้แตกออกเป็นสองส่วน รวมถึงเศษเล็กๆอีกกอง มองดูแล้วน่าเสียดายมาก แต่ว่าอยู่ดีๆเขากลับสังเกตเห็นครึ่งล่างที่แตกนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เขารีบยื่นมือออกไปหยิบมาทันที แถมยังเป็นกล่องไม้เล็ก ไม่นึกว่าขวดใบนี้จะมีของลึกลับซ่อนอยู่ ลักษณะของขวดใบนี้มีปากแคบ แต่ก้นขวดกว้าง และกล่องไม้นี้เห็นได้ชัดว่าใหญ่กว่าปากขวดถึง 2-3 เท่า ดูแล้วนี่คงไม่ใช่เพิ่งเอาใส่หรอก แต่น่าจะใส่ตอนที่ทำขวดนี้ขึ้นมา แล้วถึงได้ยัดกล่องนี้เข้าไป พอคิดได้ กล่องไม้ใบนี้ก็น่าจะเป็นของที่ยังเหลือมาจากยุคสมัยถังเหมือนกัน เขาหยิบกล่องนี้ขึ้นมาแล้วดูอย่างละเอียด หลังจากนั้นก็ออกแรงนิดหน่อยก็มีเสียงเปิดดังขึ้นหนึ่งที แล้วมันก็เปิดออก และพอเปิดออกได้ก็พลันได้กลิ่นหอมอ่อนฟุ้งกระจายออกมา เย่เฉินดมดูรู้สึกหอมสบายมาก พอมองดูให้ชัดๆด้านในนั้นมีหนังสือเล็กๆเก่าๆ เล่มไม่ใหญ่สามารถซ่อนในฝ่ามือได้ เขาหยิบหนังสือเล่มเล็กๆขึ้นมา และเห็นข้างบนเขียนว่าตำราเก้าเสวียนเทียน เป็นตัวอักษรจีนโบราณ4ตัว ชื่อฟังดูน่าสนใจมาก ไม่รู้ว่าใช้จดบันทึกอะไร เย่เฉินเปิดหน้าหนังสือแล้วอ่านดูทันที บทแรกคือการแพทย์ ด้านในบันทึกวิธีการรักษาอยู่หลายวิธีรวมถึงขั้นตอนการรักษา เย่เฉินยิ้มด้วยมุมปากทันที เขาเองก็เคยอยู่ในวงการแพทย์มาบ้าง และก็พอรู้จักการรักษาเบื้องต้น แต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บันทึกไว้กลับดูละเอียดและดีกว่าแพทย์สมัยใหม่นี้มาก พวกการรักษาฝังเข็มที่ยิ่งดูน่าสนใจแถมหน้าสุดท้ายนั้นเย่เฉินเห็นวิธีการทำยาและประโยชน์ของมันบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ไม่มีแล้วในสมัยนี้ เขารู้สึกสนใจมากพลางนั่งลงไปที่พื้นแล้วอ่านไปเรื่อยๆ คิดไม่ถึงว่าตำราเล่มนี้ยังมีสิ่งที่ในโลกใบนี้ไม่มี แถมยังเป็นของล้ำค่าและเป็นสิ่งอัศจรรย์มาก นอกจากนั้นยังมีสิ่งประหลาดอีกมากมาย เย่เฉินอ่านนานมาก และก็รู้สึกได้เพียงว่าตัวอักษรในหนังสือนี้เหมือนเข้าไปอยู่ในสมองของตัวเอง ในใจก็รู้สึกว่าค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ เก็บได้แล้ว นี่เป็นสุดยอดของล้ำค่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ